อันนี้ก็สั่นเข้าไป มาอัปเดตเข้าค่ะใกล้จะได้เกี่ยวหรือยังเพราะว่าทุ่งข้างๆนี่เพิ่นได้เกี่ยวแล้วนะคะ อ่าน เอ้ย เขาได้เกี่ยวแล้วค่ะอัดฟางแล้วพุ่นนะ ทางพุ่นอัดฟางแล้วพุ่นนะ ได้เกี่ยวแล้วคือว่าแล้วเนาะเข้าร้อยมือกับร้อยซาวมันก็ต่างกันเนาะค่ะทุกคนเนาะ <laughs> คุณค่ะ เอามาเบิ่งเข้านาเฮาค่ะทุกคน นี่ สิไล่แนวใดนก สิไล่วาดไล่ไหวโอ้ผักกันจอง เอาไปลวกกินกับข้าวปุ้นน้ำนัว คือสิคักนี่นี่ นะ นั่น น้องอันมอนนะพ่อปู่ค่ะพ่อปู่ พ่อปู่มาไล่นกมานี่ ไล่คู่มือพ่อบอกไล่คู่มือ
เราว่าปลาปลาหลายใช่ไหม
อ่า
ปลาหลายขนาดไหน
ปลาไหลขนาด เบิ่งค่ะทุกคนหาเม็ดข้าว งวงข้าว นี่ ซื้อประทัดมาให้อีพ่อเพิ่น จุด <laughs> มันบ่ไหวเด้นกมันมากินเม็ดข้าวเฮาหมดบัดนี้ของเขาเกี่ยวก็ให้สิเหลือแต่ของเฮาแล้วบัดนี้ มันก็สิไหลมาพี่เบิดละนกค่ะทุกคนหา เนาะ บ่ได้ไปไสแล้วอยู่หมดมือกับนกนี่แหละค่ะทุกคน
ไปทางไหนทางไหนบอกลูกไปทางไหน ไปทางไหน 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 ที่ไปทางไหน จะไปทางไหนบอกไหม
<laughs> เบิ่งค่ะคักอยู่ได้ค่ะทุกคนหาหน้าปังก็ได้ อันนี้ก็สั่นเข้าไป <laughs> อากาศก็ดีดีค่ะยามแลง นะ <laughs> อ้อ มีปลาบอนอีก ค่ะทุกคนค่ะหน้าปังเฮา สิได้เกี่ยวตอนไหน มาทุกคนเนาะ เบิ่งค่ะ มานาค่ะ วันหยุดวันหยังก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะมาแต่นา มาอัปเดตข่าวค่ะ ท่งเจ้าของยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ เบิ่งค่ะทุกคนค่ะเห็นแต่เม็ดข้าวเนาะ น้องอันมอนลงมาเดี๋ยวไปหาน้องอันมอนก่อนเพิ่นสิตกใจน้องอันมอนลงจากรถ อันมอนค่ะ จ้าเอ๋ ตกใจสองจิตสามตึก อามาลงมา <laughs> โอ้ค่อยๆครับ ครับผมดูข้าวลูกข้าว พูดสิ โอ้ยเสียงนก มันคักเถอะได้ค่ะ มากินข้าวเฮานี่อุ้ย คุณนะ งามบ่ทุกคน หนูไปยืนตรงนั้นสิลูกป่ะ อ่าบ๊ายบายทุกคนกันทุกครับกัน ครับกัน ครับอ้าว ครับครับกันเร็ว อยากเห็นหน้าตัวเองแล้วไปแล้วนั่น พามาเฝ้านะ
ไม่ได้ระเบิด ระเบิดอันนี้นะ
ปู่กับหลาน
ระเบิดระเบิดระเบิดตึ้ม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 
ระเบิดลูกระเบิดดังปึ้มปึ้ม เขาว่าขนม
มันตึ้มตึ้ม
มันไม่ใช่ขนมนะลูกคือประทัดค่ะทุกคน
ระเบิดระเบิดนี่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 
ประทัดดังตุ้ม
เออ
ตุ้ม
เฮ้ยบ่ได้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 พ่อพ่อพ่อ พ่อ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 
พ่อบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน
อืม
จุดให้เพื่อนบ้างหนู มันขึ้นนี่แท้
<laughs>
<laughs> โหนเสียงนก อ่ะ